พี่ต้นเราสองคนไม่ออกไปนอกบ้านไปกินข้าวด้วยกันมานานแล้วนะพี่ต้น แป๊กอยู่บ้านคนเดียวแป๊กก็เหงาอ่ะวันๆพี่ต้นเอาแต่ทำงานโดยที่แบบไม่ใส่ใจแป๊กเลยอ่ะ
แป๊กแต่วันนี้มันไม่ได้นะแป๊กนะ
พี่ต้นน่ะเขาไม่ว่าหรอก เพราะพี่ต้นน่ะเขาไม่ได้สนใจแกเลย แล้วถ้าฉันไม่มาหาแกเนี่ย แกก็คงไม่มีเพื่อนหรอก
ไอ้แป๊กมันอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
เออมันก็อยู่บ้านนะพี่ทำไมเหรอ
จริงเหรอ ไม่ใช่ออกมาเที่ยวกับผู้ชายเหรอต้น นี่ต้น แกจะไปรู้อะไร มัวแต่ทำงานอยู่นั่นแหละ ตอนนี้นะ เห็นไอ้แป๊กเมียแกมันมากับผู้ชาย นี่ หัวเราะต่อกระซิกสนุกสนานยังกับเป็นแฟนกันเลยล่ะต้น
ทำไมแป๊กทำตัวสัมสอน เหมือนนางวันทองสองใจแบบเนี้ยทำได้ยังไง
แป๊กทำอะไรอ่ะพี่ต้น นี่แค่มากินข้าวกับเพื่อนนี่ต้องด่าแป๊กสัมสอนเลยเหรอ?